เออ
สัปดาห์นี้นินทาอีนัท
ได้
วันนี้นางโทรหานางปุ๊บปั๊บมึงอยู่ไหนอะไรเงี้ยมันก็บอกว่ามาเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ยมาเกณฑ์ทหารอยู่บ้าน
ได้ อย่าว่า หัวใจพี่แตกสลายเลยห้าโมงเลยนะถ้าติดทหารนะ
ตัวเมียมาที่นี่
เมียไหน ผู้ใด มาเป็นไผ
เมียน้อยมานเออ
เออกูว่ามาเนี่ยเมียมันนั่งอยู่นี่นี่เป็นทหารไม่ดีตรงไหนเป็นทหารไม่ดีตรงไหน
มันจะได้พัดผ้ากันไง
ไม่ชอบหรอผู้ชายแบบรักษาชาติหรอทำเพื่อชาติไม่ชอบหรือไง
เหมือนใคร
<laughs> ไม่พูดดีกว่าโทรหามันดูเดี๋ยวพี่จะทำพี่ทำกระซิกกระซิกเดี๋ยวว่าอ๋อนะพี่บอกว่ามึงติดทหารเหรอเป็นไงนี่มึงเฮ้ย
พูดได้ไหมไม่ติดเอ๊ะ นัดมึงติดทหารแล้วมันตอบว่าไม่ติดติดกีมันมาสิเอา
เว้ยอันนี้ก็ของแท้อันนี้ของจริงนะจ๊ะติดกีก็คือของจริงฮัลโหลนัท
ตอบได้เลย
ว่าไง
นัทมึงติดทหารเหรอ
ไม่ไม่ติดทำไมอ่ะ
อ๋อเอาดีๆมึงติดทหารไหมพิมพ์บอกกูว่ามึงติดทหาร
ไม่ติดลุงเล่น
เออกูก็นึกว่ามึงติดทหารกูตกใจหมดเลย
รอ
เอากูก็กลัวแบบหวานใจกูไม่อยู่กับกูเนาะมึงอยู่ไหนนี่
อยู่หนองคาย
ทำอะไรหนองคาย
มาจับทหารเนี่ยได้
จะกลับวันไหน
กลับละกลับวันนี้แหละ
ไปกินเหล้าวะหาจับดาบผู้สาวกันฮะ
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อหลังมอหลังเออเขาเปิดแล้วไปหาจับดาบผู้สาววะฮะ
สอนจับเนี่ยจับมั่วว่าเลยดอกบอกง่ายขาย
โอ้ ย เราแบบไปหากินเหล้ากันเนาะมึงกลับมาวันไหนนะ
กลับวันนี้
ไปเลยไหมเราวันนี้
โอ้ยไปขับรถตรงน้ำไอ้ข่อยไปกินเราไม่ไหวดอก
อยากแล้วอย่างอื่นไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะอื่นนะไหว
เฮ้ยอย่างอื่นเราไหวมึงนี่ไหวตลอดเลยนะมึงทำไมไม่เผาบ้างวะนะ
ไม่อื่นนะไหว โอ้ยรุ่นนี้เขาแข็งแรงเขาบึกบึนและถึกถึกทนนะ
เออถึก
สองชั่วโมงไม่มีผ่อนนะเออบอกไว้ก่อนนะ
เออถึกขนาดไหน
สองชั่วโมงแบบไม่มีผ่อนเลย
โอ้ยกุญแจบ้านใหญ่ไหมเราอะ
โอ้ยเคยเห็นดอกแบบของเจเจว่าที่แบบใหญ่ๆแบบไว้ล็อกแบบโกดังพวกนี้นะเออรุ่นนั้นเลย
มึงคุณผู้ชมเขารู้แล้วนะว่ามึงคนเหี้ยขนาดนั้น
เดี๋ยวไปถ่ายรายการเหรอ
หลายรายการอยู่
ไม่จริงนัทเป็นคนจีนัทเป็นคนดี
น้องน้องเป็นคนจีโอ้ยมาหายเนาะกุญแจบ้านใหญ่ผมกุญแจบ้านใหญ่
อืม อืม
กุญแจบ้านใหญ่เพราะว่าบ้านเรามันมีของมีค่าไงทีนี้เราเลยแบบว่าเอากุญแจบ้านใหญ่ๆไปหน่อย
เออโลกของมีค่าถึงยากไหมกว่าจะถึงบ้าน
อืม
ก็นัดเดียวก็เข้าเลยนะก็
<laughs> นัดเดียวก็เข้าได้ อีนอนเฮี้ยมา
เออ
ก